จังหวัดตรังก็มีการแถลงข่าวเรื่องของกิจกรรมงานเทศกาลแห่งความรักสีสันจังหวัดตรังค่ะ ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดตรังค่ะ นายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยนางสาวฉันทนาศิวกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง นายประทุมพงศกรเฟื่องฟูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม นายสุธรรมเศรษฐพิสารประธานหอการค้าจังหวัดตรัง ร่วมกันแถลงข่าวในกิจกรรมงานเทศกาลแห่งความรักสีสันจังหวัดตรัง หรือว่าเทศกาลวิวาห์ใต้สมุทรปี 2525 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตรังนะคะ มีการประชาสัมพันธ์สินค้าทางการท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวและการบริการ นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตรัง ที่เป็นเมืองคุณภาพชีวิตที่ดี และยังยั่งยืนภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดตรังค่ะ
ซึ่งงานนี้นะครับก็จะมีการจัดขึ้นนะครับในวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีการจดทะเบียนคู่รักนะครับทั้งคู่รักแล้วก็คู่รัก LGBTQ นะครับที่โรงแรมเรือนะครับโรงแรมเรือรัศดานะครับมีขบวนกองยาวด้วยนะครับต้องบอกว่านะครับนอกจากนี้เองนะครับก็จะมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะครับแบบ Exclusive and Romantic ด้วยนะครับก็ไปกันได้นะครับในงานวิวาห์ใต้สมุทรนะครับที่จังหวัดตรังสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตรังแล้วก็เตรียมที่จะจดบันทึกนะครับใน Guinness World Record อีกด้วยนะครับ
มีการจดบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปีนี้มีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปรอลุ้นกันค่ะ
ใช่ครับบรรยากาศก็บอกมีการจดวิวาห์ใต้น้ำก็ด้วยนะครับไปดูกันได้นะครับในช่วงของ
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดตรังครับ